เขากำลังทำอะไรกันคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ทัศน์ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะคะ นี่เลขพี่ทิศพันธ์งวดก่อน พี่ทัศน์ฝันนะคะ อะไรพี่
ไก่มันไข่ในล้อรถเห็นไหม
ฮะ
สวัสดีครับไก่มันไข่
อุ้ยพี่ทัศน์สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ไก่ไข่นะครับอยู่ๆก็ไข่ในล้อ
ค่ะ อยู่ไอ้ล่าสุดเลยเหรอพี่
นี่เมื่อกี้เนี่ยเห็นเห็น
เอ๊ยยังติดดิน
ป้าน
ร้อนๆอยู่เลย
ยังติดดินอยู่เลยอ่ะ
ก็เนี่ยเมื่อกี้เห็นเดินมากันก็เลยถือกล้องเดินมาตามว่าเขามีอะไรกัน
อืม
เอ๊ะทำไมมันมีตัวเลขนี่นี่เลขห้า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 
ท่านผู้ชมเห็นเลขไหม ห้าไหมพี่เออเห็นเหมือนกันนะอ่ะพี่ดูช่วยดูหน่อย
อ่า
อ่ะเป็นเลขอะไรบ้าง
กล้องนี้มันชัด อ่ะห้า ห้าอะไรพี่
ห้าศูนย์นั่นแหละ
ให้ดูก่อนอ่ะ
ไข่ก็
ไข่ก็เก้า
เดี๋ยวยิงนิ่งๆนะเดี๋ยวยิงนิ่งๆนะ
ปวงก็แปด
เดี๋ยวให้ยิงดูก่อนนะครับเป็นตัวไหนเดี๋ยวเอฟไปส่งทีหลังอ่ะ
อ่ะ เลขอะไรพี่
เลขห้าเลขห้ามองชัดเจนเลยมาแบบนี้นะ
พิทัศน์เลขอะไรนะ
เลขห้าพี่
ห้าอะไร
อุ้ยแต่ยิงเห็นนะไอตัวเล็กพี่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 ดูดีๆสอง
เลขเลขห้าแต่ถ้า
สวัสดีครับครูสวัสดีครับ
ตัวนี้ สามเจ็ดไหม
ครับ
สามเจ็ดไหมพี่ดูเหมือนหญิงไหม
เอออันนี้ใช่เนาะ
สามเจ็ดชัดๆเลยพี่
แต่อันนี้ก็ห้าอีกนะนี่
แล้วก็ห้าเนาะ
ห้าห้า
ห้านี่คือตัวใหญ่แต่ไอตัวเล็กคือสามเจ็ด
อันนี้ก็ห้านะ
พี่มองเห็นเหมือนหญิงไหมหรือว่าพี่เห็นเป็นเลขอื่น
เห็นเป็นเลขอื่น
ห้าก็ได้นะเนาะ
ส่วนมากผมจะเห็นแต่เลขห้า
อืมนี่นี่นี่นะคะ
สวัสดีครับ โอ้ไก่มันมันไข่
โอ้ย
อย่าอย่าไปเช็ดดินเด้อเดี๋ยวมันหาย
ในล้อรถนะ
นี่เด้อนี่เด้อที่เออห้าเจ็ดก็ได้พี่สามเจ็ด
ไก่มันไข่ในล้อรถ
ครับ
ก็ได้
ไหนอะไรนะ
ครับ
อ๋อไข่บอกพี่ทัศน์
พวงพวง
พ่วง
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เราไม่ตัดต่อเลยนะคะ อยู่ๆเห็นพี่ทิศพันธ์
อาจารย์รับแล้วรับแล้วไก่รับแล้ว ไก่รับรถแล้ว
ไข่อยู่บนรถนั่นน่ะ
ไก่รับรถแล้ว
เห็นพี่ทิศพันธ์เขาถ่ายอะไรเราก็เลยมาดูอ่ะดูสองเลขทะเบียนพี่ทิศพันธ์เลขอะไรคะอาจารย์
แปดเก้าห้าเก้า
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 เอาแปดเก้าห้าเก้าทะเบียนรถ ลองดู
นั่งอยู่สองคนเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วก็ไก่มันกระตอดกระตอดกระตอด
จะไอ
กระต้า
ก็เลยครับ
จะต้อนหรือกระตากบ่
ก็เลยบอกพี่พิษพันธ์ว่าพี่ ไก่ยังไงก็ต้องไข่ในรถของพี่ไก่ทั้งหมดเจ็ดตัวตัวผู้ทั้งหมด
อืม บอก
หก ตัวเมียตัวเดียว
อืม
ครับไก่ทั้งหมดเจ็ดตัวตัวผู้หกไก่ตัวเมียตัวหนึ่ง
พี่ทัศน์
ไก่ทั้งหมดเจ็ดตัวไก่ตัวผู้หกตัวไก่ตัวเมียหนึ่งตัว
ครับ ครับ ครับก็อยู่รอบนี้ปกติรถ
ค่ะ
กลุ่มทรัพย์พญานาคไก่ไม่เคยล้อมรอบมีแต่รถมินิชแนลที่ล้อมรอบ
แต่วันนี้เลยใช่ไหมพี่
วันนี้ มาเต็มๆเลย
มาไข่ด้วยบ่
ไข่แล้ว
ขึ้นด้วยบ่
แล้วก็มาไข่ด้วยนะคะ
ขึ้นไข่แต่
เนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ตอนไหน พอจะมาถ่ายกลัว
เราเห็น พี่ทัศน์กับพี่ทิศพันธ์เดินทำอะไรกัน ดุมดุมเดินมาเดินมา เราก็เลยตามมาเขามีอะไรกัน
เราเพิ่งมาถึงเนาะ
ลองส่องดูในไข่หรือส่องดูในไข่
เราเพิ่งมาถึง
ก็มาเห็นไข่พร้อมกันนะคะ
ผมว่ามันเลขห้าด้วยนะ
เมื่อกี้
เลขห้าเหรอ
แอดมินเพิ่งมาถึงนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดมินนะคะ ก็อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะคะ
โอ้ทำไมโทรศัพท์มันจนจังเลยเนี่ยมองอะไร
มันแตกหมด
มณีเห็นเลข
ไม่เห็น
แล้วเนี่ย
อะไรมณี
ตายหมดแล้วมองไม่เห็น
เห็นสุ่งเลย
ผมไม่ใช่ตายพูดผิดขออภัย
นี่นี่นี่เลขห้านี่นี่เลขห้า
เป็นห้าไหม
ครับเลขห้า แต่ถ้าถ้าผมเห็นห้าเจ็ดห้า อันนี้ก็ห้าอันนี้ก็เจ็ดอันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้าเนี่ยห้าห้าสามตัว ถ้าตีปริศนา
ใช่เนาะพี่ทัศน์
พวงกับแปด ไข่หนึ่งฟอง ล้อรถ
แปดศูนย์
ตกลงพี่ทัศน์เห็นเลขอะไรบ้างคะบนไข่
ไม่ผมเห็นแต่เลขห้าครับเลขห้ากับเลขเจ็ดครับ
เห็นแต่เลขห้าเนาะ ห้ากับเจ็ด
ใช่นกก็เห็นเป็นเจ็ด
ครับ ห้าเจ็ดห้าก็ได้
อันนี้เป็นสามได้ไหมพี่ทัศน์
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเหมือนหญิงไหมสามเจ็ด
อ๋อ
ข้างหน้าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกล้องมณีแล้วกันกล้องมณีเห็นเลขอะไร
สามหนึ่ง เจ็ดสามห้า เห็นเป็นเจ็ดสามห้านะ
มองไม่เห็น
อันนี้ตาแอดมินนะแอดมินมณีมองเห็นเป็นเจ็ดสามห้า
ค่ะแอดมณีอ่ะเห็นชนพี่สามเจ็ด
พาล้อพาล้อรถ
แล้วก็ห้า
เดี๋ยวคนดูหน่อยครับอ่ะ
พี่ทิศพันธ์ลองดูซิกล้องพี่ทิศพันธ์
คนดูนะครับ พิทัศน์เห็นตัวไหนนะ
ผมเห็นเลขห้าตัวนี้นะพี่ต้องส่งมาตรงนี้อันนี้ก็เป็นเลขห้าห้าแบบนี้
ตอนนี้ลุ้นทะเบียนรถด้วยเลขไข่ด้วยหากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ
ครับอันนี้เลขเจ็ด ทางนี้ก็ห้า
บังเอิญมากกำลังลงรถมากับมณีชาแนล
ผมเห็นแค่สองตัวห้าเจ็ดห้า
<laughs> เห็น มณีบอกดูลูกเขาทำอะไรกัน เมื่อกี้ใช่ไหมเราเพิ่งมาถึง
ใช่ใช่เพิ่งมาถึง
แล้วก็แบบคือสดๆเลยคือ
ไข่ถ้าถ้าไข่
ค่ะ
คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อเลยนะคะ
ตีอย่างหนึ่งเป็นศูนย์
ใช่ค่ะ
เราเล่นกันสดๆเลยนะคะ
ก็ถ้าตีอย่างหนึ่งคือพวงก็แปด
แปด
เออ
ครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งก็คือไข่ตัวฟองเดียว
ในฟองเดียวแปดหนึ่งศูนย์อ่ะ
ครับ ครับ
ต้องแปด แปดศูนย์
ก็แปดหนึ่งศูนย์
หนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์
พี่ทัศน์ตียังไงอ่ะ ถ้าตีที่ไม่เห็นเลขในไข่
ไม่ถ้าตีปิด
ถ้าไม่เห็นเลขในไข่คือตีอะไรไข่
ครับ ครับ ก็แปดหนึ่งศูนย์เหรอพี่พวงกับแปด
วงก็แปด
ปวงก็แปด
หนึ่งฟอง
ตัวหนึ่งก็คือหนึ่งฟองก็ศูนย์ก็ศูนย์แล้ว
กลมกลมก็ศูนย์
ครับตัวนี้ก็กลมแล้ว
อ่า
อ๋อ แปดหนึ่งศูนย์ใช่ไหม
ครับ
แปดหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งแปดนี่แหละอ่ะ
ถ้าตี
ถ้าใครจะตีเป็นอย่างหนึ่งวะ มันนี่มันไทยจากไหนเมื่อกี้เนี่ยไทยยังไงมัน
ก็หนึ่ง ไข่ตรงนี้ที่ที่ผมมอง
พี่ทิศพันธ์จอดมานานยังคะ
จอดนานอยู่ครับ
โอ้จอดแต่เช้าเลย
อ๋อ
มาถึงก็จอดนี่เลย
แต่รถที่คุมทรัพย์พญานาคปกติมาจอดไก่ไม่เคยล้อมรอบ
อ๋อ แต่วันนี้ใช่ไหม
แต่วันนี้ตัวผู้หกตัวตัวเมียหนึ่งตัวคือขึ้นอยู่ตรงนี้สีขาวอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ไอตัวลายลายผมบอกให้พี่ทิพพันธ์มาถ่ายแต่ไม่กล้าถ่ายกลัวมันไม่อยู่
ค่ะ
กลัวมันไม่อยู่นะเราก็เลยรอ
ครับก็เลยเห็นไข่ร่วงลงมาตบพี่ไข่
อ๋อ เห็นเลยใช่ไหมพี่ว่า
ครับ ก็นี่
ไข่ร่วงลงมา
รอยไข่
รอย
รอยไข่มันไป
รอยไข่มันกลิ้ง
อ๋อ
ครับไม่ได้กลิ้งเล่นไม่ได้แสดงไม่ได้ตกแต่งก็ดู
เลยมัน ไม่มีแสดงนะ เอฟ ซี อย่าว่ากันเอ๊ะ
ต่อหน้าหลวงปู่
อย่าว่าเอ๊ะพี่ท่านเอาไข่มาวางไว้นะแสดงไม่ใช่หรือไม่มีนะครับเราไม่มีไม่ไม่เคยทำ
คือมาสดๆอ่ะหญิงมาเห็นเขาเดินดุ้มๆอะไรกันเมื่อกี้ <laughs>
ไปไหนแล้วก็ดูทะเบียนรถอีกหน่อยหนึ่งก็ได้อะ
อ่ะ ทะเบียนรถขุมทรัพย์พญานาค
ล้อเดียว
เก้า
นะคะ
เดียว
แปดเก้าห้าเก้าทะเบียนรถนะครับแปดเก้าห้าเก้า
ไข่ตัวไข่ไก่ตัวเมียตัวเดียว
เขาเขาขึ้นในล้อบอกขึ้นยังไง
เดี๋ยวรถลงสูงครับ
ขึ้นตรงนี้ครับ
อ๋อขึ้นในล้อเลย
ขึ้นตรงนี้